Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน หนึ่งในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน สิบสี่ จังหวัด เจ็ดสิบสอง จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือด ด้วยอารยเกษตร วันที่ สิบสี่ ของโครงการจังหวัดน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ คณะ Bike for Earth รวมตัวกันณบ้านศพปืน ตำบลห้วยโกน เพื่อเรียนรู้การฟื้นฟูเขาหัวโล้น การสร้างป่า ภูเขาป่า ป่าเปียก ด้วยฝายและแฝก ตามแนวพระราชดำริ ดอกเตอร์วิวัฒน์สัญญกำธร เล่าถึงวิกฤตปัญหาของภูเขาที่ไม่มีพืชปกคลุม
เราต้องหยุดการชะล้างหน้าดินให้ได้ ถ้าปล่อยไหลแล้วน้ำขุ่นลงไปเมื่อไหร่ หน้าดินที่สมบูรณ์ มันจะละลายไปกับน้ำขุ่นแล้วไปจมอยู่ในเขื่อนสิริกิติ์ทำให้เขื่อนตื้นขึ้นทุกวันทุกวัน อีกไม่กี่ปีเขื่อนนั้นจะไม่เหลือที่เก็บน้ำเลย รุ่นลูกของเราหลานของเราจะลำเค็ญหนักมาก หนึ่งเรื่องดิน เราจะหยุดชะล้างหน้าดินให้ได้สองเนี่ยเอาหญ้าแฝกมาเติมสามเรื่องการจัดการน้ำและทำแท้งน้ำขนาดยักษ์ห้าหมื่นลิตรแสนลิตรนี่โดยไม่ตอกเสาเข็มเลย เอาไผ่มาสานเป็นกระบุงเนี่ยแล้วก็เคลือบด้วยปูนแค่นั้นเองพื้นก็เทปูนธรรมดาเอาไผ่รองแล้วก็เทปูนธรรมดาไม่ต้องเสียตังค์ทำเข็มอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวสำคัญที่สุดอยู่ที่สัมมาทิฏฐิเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า mindset คือถ้าเราปรับ mindset คนไม่ได้ ไม่มีทางสำเร็จ
และโคกหนองนาอารยเกษตร ก็เป็นแนวทางสำคัญที่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ บนพื้นที่หุบจอมยุทธแห่งนี้เป็นพื้นที่การฟื้นฟูป่าน่านที่เริ่มมองเห็นเป็นรูปธรรม โดยลุงเฉลียวหอมดอก หนึ่งในห้าจอมยุทธได้ปรับเปลี่ยนไร่ข้าวโพดเขาหัวโล้น จนกลายเป็นเขาหัวจุก ดังนั้นคณะนักปั่นรณรงค์ลดโลกร้อนจึงออกแรงเอามือสามัคคี โดยกิจกรรมแบ่งออกเป็น ทำปุ๋ย ห่มดิน ปลูกต้นไม้ ปลูกแฝกและทำฝาย
การการดักน้ำน้ำฝนให้เป็นประโยชน์ ตอนต้นไม้ของเขาที่มันชุ่มชื่น อันน้ำฝนนี่มันชำระลงตามห้วยตามห้วยตามห้องเลยครับเอาไว้ละไว้ไปดอกไปได้มันเสียต้องลมบน แต่เดี๋ยวนี้เขามาดักน้ำฝนนี่มันเอาไปเข้าไปเลี้ยงต้นไม้เขาในนาในโคกของนาหรือว่า แถวๆนั้นเนี่ยปลูกผักปลูกไม้ปลูกอย่างได้กินนะครับ คือว่าเขาขุดคลองไส้ไก่เอาไปตามคลองไส้ไก่แล้วก็ฝายจะมีอยู่พุ่นสองตัวสามตัวนะครับ คือไปดักไว้ให้น้ำเก็บน้ำไว้ให้มันซุ่มซื่นต่อต้นไม้แถวนั้นคือมันขึ้นเร็วทำน้อยเออนอกนั้นก็ ถ้ามันหลายก็ระบายออกไปตาม ร่องน้ำพุ่น แต่ร่องน้ำมันก็มีน้ำอยู่พุ่นแล้วแล้วก็มันบ่เพียงพอแล้วครับ ต้องเอาน้ำนี่ดีกว่าจะปล่อยมันทิ้งไปได้เขาก็เลยว่าดักเอาไป ไปปล่อยไว้พุ่น ให้มันไปเลี้ยงต้นไม้ครับพุ่นมีประโยชน์ ให้มันความชุ่มชื้นขึ้นมา
ที่จริงนะมันมีวิธีคำนวณเลยนะต้องไปเดินสำรวจว่าน้ำเนี่ยมันไหลมาลงเนี่ย มาจากไหนบ้างมันก็จะคำนวณได้ว่าจะมีน้ำสักกี่คิวเดือนนี้มันมีฝนตกกี่ครั้งน้ำจะผ่านนี่กี่คิวแต่ถ้าแก่ฝายชำนาญเขาจะกะด้วยตาเนี่ยแม่นมากเลย ไม่ต้องมานั่งคำนวณกี่คิวเขาไม่รู้หรอกแต่เขารู้ว่า ฝายขนาดเนี้ยเอาไปส่งนาได้ยี่สิบบิ้งเอาไปส่งได้ห้าสิบเจ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าแก่ฝายกะเหลี่ยงเรียกว่าทีบอกโค เอาครูครูบาครับ
อันนี้มันเรียกว่าฝาย อันนี้เขาเรียกว่าบ่อดักน้ำตรงเนี้ย แต่ว่าคันมันต้องสูงเพื่อจะบังน้ำฝายจริงๆมันอยู่ในร่องร่องใหญ่เนาะ อันนี้มันเป็น หลุมขนมครกอะไรที่เราเรียก เรามาช่วยกันขุดหนอง ดินที่เราขุดหนองเรามาปั้นเป็นคัน เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงไปทางโน่นแล้วก็กระจายน้ำไปที่นู่นที่ฝายโน่น
อ้าวลองลองลอง ที่เหลือเป็นผู้ทรง
อ่า แล้วก็ที่เหลือก็ไปลอกคลองเนาะ ลอกคลองให้น้ำมันไปทางโน้น คลองเก่าอ่ะเนาะ ลอกคลองคือเอาดินที่มันเป็นตะกอนเนี่ย ขึ้นมาปั้นเป็นคันดินไอ้ตะกอนนี่แหละเป็นดินที่สมบูรณ์ เป็นปุ๋ยเราก็เอาขึ้นมาต้นไม้ก็จะได้ กินปุ๋ยที่มันมาจากตะกอนหน้าดินนั่นเองเนาะอ่ะพวกเราช่วยกันเนาะ
เราจะเอาดินดินดินจากตรงนี้ ลงมาใส่ เพราะว่าไม่ให้น้ำมันล้น แล้วก็ทำแนวกันกั้นตรงนี้
คณะนักปั่นได้แบ่งหน้าที่กัน ส่วนหนึ่งช่วยกันขุดบ่อดักน้ำโดยใช้ไม้ไผ่ก่อเป็นโครงเพื่อเสริมให้แข็งแรง อีกส่วนขุดคลอง
เวลาอีก ยี่สิบ นาทีครับ
เอาเรียกมารวมที่นี่มา
เรียนเชิญทุกท่านนะครับมารวมที่จุดนะฮะ
สรุป สรุปเป็นความรู้ ทำไมถึงเลือกตรงนี้เป็นจุดรับน้ำที่เลือกจุดรับน้ำจุดแรกเพราะว่าน้ำมันไหลมาจากหลายที่มารวมกันตรงจุดนี้ปริมาณน้ำมากดูจากร่องน้ำลุงดูออกนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็ทำไมไม่ทำร่องน้ำไหลไปเป็นลำคลองเลยมาขุดหลุมทำไมให้มันเหนื่อยใช้เวลาเยอะจะต้องเก็บตะกอนเอาไว้แล้วก็เอาน้ำใสไหลลงไปเลี้ยงต้นไม้คนที่จะจัดการน้ำต้องรู้ว่า ถ้าน้ำไหลแรงคุณเอาหินไปขวางมันก็ดินไปขวางก็พังเอาไม้ไปขวางก็พังนะครับมันกัดหินจนเป็นรูเป็น เป็นหุบเป็นอะไรหมด วิธีที่จะหยุดไม่ให้อะไรพังคือเอาน้ำไปขวางมันก็ทำเป็นบ่อน้ำให้ลึกพอฝนหลากลงมาน้ำก็จะเต็มเนี้ยน้ำที่ไหลมาแรงๆเมื่อกระแทกกับน้ำมันก็จะหมดแรงเพราะฉะนั้นยิ่งน้ำแรงเท่าไหร่หลุมนี้ยิ่งต้องใหญ่และลึกเท่านั้น
คลองไส้ไก่หรือร่องน้ำที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมาก็จะส่งน้ำต่อไปยังบ่อหรือฝายเก็บน้ำด้านล่างและใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ในบ่อปูนเพื่อรดพืชผักในหน้าแล้งได้อีกด้วยหากแต่ในหุบจอมยุทธแห่งนี้คลองไส้ไก่และบ่อน้ำยังสามารถสร้างได้อีกหลายจุดคณะ Bike for Earth จึงให้ปฏิญญากันว่าจะกลับมาสร้างภูเขาป่าเปียกให้สำเร็จแน่นอน
เราจะกลับไปที่ชุมพรนะคะ รวบรวมพลังของอนุรักษ์ชาวทะเลนะคะ Blue Carbon ของเรามาช่วยชุมชนที่น่านที่นี่ห้าแปลงนะคะ ทั้งหมดใส่รหัส เรามาแน่ มาแน่นอน สาม สอง หนึ่ง
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชันโครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธานวันที่ สิบห้า จังหวัดน่าน ชุมชนต้นน้ำน่าน
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมแนวทางสู้กันให้ฟังธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นเพื่อโลกรัก
ไม่ต้องเกรงและหวั่นกลัว แก้ไขใช้ปัญหา ถึงโลกลับอาทิตย์ลา จะไม่หยุดทางความตั้งใจ
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน ในหลวงทรงชี้นำสู่ความพอเพียงเสียสละให้เรามีความยั่งยืนทำให้เราพออยู่พอกินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมเดินทางรู้กสิกรรมธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปเธอไปด้วยกันบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นให้พอเห็น